ก็สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ลูกค้าเดินเข้ามานะครับขอทรงทหารตำรวจไปเลยนะครับผมช่างจักกี้ก็จัดให้นะครับผมโดยการไถด้านบนนะครับเบอร์2ไถไปเลยนะครับช่างจักกี้ไม่ไถหมดทั้งศีรษะนะครับผมไถแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะข้างล่างช่างจักกี้จะใช้เบอร์0ตัดนะครับผมเบอร์2ไถครึ่งศีรษะนะครับไถไปเลยนะครับผม ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับเพื่อจะไม่ให้มีผมที่ ปัตตาเลี่ยนไม่กินยาวเกินเพื่อนออกมานะครับผมไถซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆนะครับผมไถให้ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังนะครับตรงกลางตะแคงอะไรก็ว่าไปนะครับผมไถไปเลยนะครับเบอร์2นะครับผม ถ้าเป็นนักเรียนที่ไม่เน้นผมจุกยาวด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็ใช้เบอร์2ตัดไถไปเลยนะครับผม ไถไปเลยแต่ถ้านักเรียนชอบที่จะมีความยาวของผมด้านหน้านะครับเราก็จะไถแค่ครึ่งหนึ่งของเบอร์2ไถครึ่งหนึ่งของศีรษะนะครับด้านบนนะครับผมส่วน ด้านหน้าเราก็จะใช้ฟันรอง 1.5 หรือเบอร์2ไถไปตามเส้นผมตามแนวเส้นผมไปด้านหน้านะครับผม อันนี้ก็จะเน้นไถนะครับให้ผมมีความมนสวยด้านบนนะครับผมจะไม่ให้เหลือว่ามีรอยนะครับฟันเปล่าที่เป็นรอยหยักของฟันเปล่านะครับผมจะไถขวางนะครับซ้ายขวาแล้วก็ไถไปด้านหน้านะครับไถไปด้านหลังนะครับจนกว่ารอยขวางที่เราใช้ฟันปลารองหายไปนะครับผมไถย้ำๆซ้ำๆเลยนะครับ บางถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะครับก็จะลำบากหน่อยนะครับผม ในการไถด้านบนนะครับหลังจากนั้นครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันเปล่านะครับลดฟันลงนะครับปรับคันโยกลงไปให้สุดนะครับแล้วก็ไถนะครับเอียงปัตตาเลี่ยนนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับด้านบนนะครับเอียงออกจากศีรษะเลยนะครับผมเราจะไม่แนบหนังศีรษะจะเห็นดังในภาพนะครับผม จะเห็นว่าช่างจักกี้เอียงนะครับด้านบนออกนะครับส่วนด้านล่างแล้วก็แนบชิดหนังศีรษะแล้วก็ไถให้รอบศีรษะไปเลยนะครับหลังจากที่เราไถนะครับ สร้างกรอบทรงทรงนักเรียนเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้หวีใหญ่นะครับในการที่จะเก็บขอบผมนะครับสร้างความเชื่อมต่อระหว่างขาวนวลกลืนนะครับด้านล่างกับด้านบนนะครับให้เป็นแนวนวลๆติดกันนะครับผมโดยจะใช้หวีใหญ่นะครับตักขึ้นมาและเอียงออกนิดนึงแล้วก็ปาดนะครับผมรอบศีรษะเลยนะครับตามแนวขอบ นะครับที่เราสร้างไว้กรอบทรงที่เราสร้างไว้นะครับ ตรงไหนที่ยังดำเราก็เน้นๆทำนะครับผม ให้มันเชื่อมต่อกันนะครับทำรอบศีรษะเลยนะครับผม ทรงนักเรียนทหารตำรวจนี่ก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะครับที่บอกช่างครับข้างหน้าผมไม่เอาออกนะครับเราก็จะใช้เบอร์2แค่ครึ่งศีรษะนะครับผมส่วนด้านหน้าเราก็อาจจะใช้หวียกนะครับหรือใช้เบอร์ 1.5 หรือเบอร์ 2 ไถไปตามแนวเส้นผมนะครับซึ่งไถวนไปด้านหน้านะครับผมหลังจากที่ใช้หวีใหญ่เก็บขอบผมนะครับกรอบทรงด้านบนแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันเปล่านะครับปรับคันโยกขึ้นให้เป็นเบอร์0นะครับผมแล้วก็ไถขาวไปเลยนะครับผมเอาแปรงปัดออกนะครับจะได้เห็นว่า ผมที่เราตัดนั้นออกหมดหรือยังนะครับมีเศษผงเศษผมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะยังค้างๆอยู่ใช้แปรงปัดออกนะครับผมไถไปเลยไถขาวไปเลยนะครับ ไถให้รอบศีรษะเลยนะครับไถความจะเห็นว่าผมยาวมากเลยนะครับผม ช่างจักกี้จ่อหัวนะครับว่านะครับ <laughs> ว่าเป็นสืบนะครับที่จริงแล้วก็เป็นลูกค้าธรรมดานะครับเป็นสืบเขียนปกไปซะเป็นนักสืบตำรวจมี แถบปิดตาด้วยนะครับผม ก็เป็นลูกค้าธรรมดานะครับที่อยากจะตัดทรงผมที่อากาศร้อนๆก็อยากจะเย็นๆสบายนะครับผมยาวๆมาช่างแจ็คกี้ก็เลยเห็นผมยาวๆก็เลยถือโอกาสขอถ่ายคลิปนะครับผมเพื่อจะให้ FC ที่เป็นช่างใหม่หรือไม่ใช่ช่างนะครับผมหรือเป็น FC ที่มีความสนใจของเรื่องตัดผมรองทรงทรงนักเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อติดตามรับชมเทคนิคของช่างแจ็คกี้นะครับผมสิ่งไหนที่โอเคนำไปใช้ได้ก็นำไปครับผมสิ่งไหนที่นำไปใช้ไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านไม่ต้องนำไปนะครับผม แล้วก็นำดูแล้วไปต่อยอดนะครับให้กับช่องอื่นด้วยนะครับผมดูช่องอื่นด้วยอย่าดูแต่ช่องช่างแจ็คกี้นะครับผมมีโซเชียลเยอะแยะมากมายหลายช่องทางให้เราติดตามนะครับผม เราก็ชมไปเลยนะครับผมมีทุกๆช่องนะครับผม FC ที่เป็นช่างใหม่ที่ไม่ใช่ช่างแต่อยากตัดผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็ช่างเก่าช่างเก่งๆผมว่าประสบการณ์อยากจะติชมให้คำแนะนำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมยินดีรับฟังทุกท่านนะครับผมแต่ถ้าจะเข้ามานะครับเพื่อดูถูกเหยียดหยามบูลลี่นะครับไปไกลๆเลยนะครับเก่งแค่ไหนถ้าคุณมี ความคิดแบบนั้นก็ไปไกลๆเลยนะครับช่องนี้สำหรับช่างใหม่และ FC ที่ไม่ใช่ช่างอยากจะมีเทคนิคการตัดผมต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะไถขาวตีนผม3ด้านเลยนะครับไถขาว3ด้านรอบศีรษะเลยนะครับหลังจากนั้น ช่างแจ็คกี้ก็จะใช้แป้งนะครับปัดเศษผมซ้ำออกอีกทีนึงนะครับผมเพื่อจะให้ ดูว่ามีเศษผมมีตรงไหนที่ยังอาจจะยังไม่เลี่ยมยังไม่ขาวนะครับก็ใช้แปรงใช้แบตเตอรี่ตามเก็บแบบเน้นๆอีกทีนึงนะครับผม ถ้าชอบนะครับคลิปของช่างจักกี้ที่ลงนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับ หรือ FC ที่อยากติดตามเรื่องของงานตัดผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมนะครับ เราก็จะไถนะครับ เก็บซ้ำนะครับของในส่วนของขาวสามด้านนะครับ เก็บซ้ำซ้ำย้ำย้ำไปนะครับผมเพื่อไม่ให้มีเศษผมหรือว่าผมที่อาจจะยังตัดไม่ขาดนะครับ ให้มันขาดกระจุยกระจายไปเลยนะครับ ใช้แปรงปัดปัดขาวสามด้านนี่เราก็ต้องใช้แปรงเยอะๆหน่อยนะครับผม หลังจากครับผมตั้งจักกี้ก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กนะครับ กันในส่วนของด้านหน้านะครับผมนิดๆนะครับผมกันแค่ตีนผมด้านส่วนของด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างจักกี้ด้วยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้ามาดูกันครับผมว่าช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรนะครับรอติดตามกันรับชมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม